อ้าวสวัสดีค่ะอยู่กับเรานะคะช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ
อ่าฟิล์มมันมีอยู่นี่บ่
ฟิล์มมันอยู่ในบ้าน
ทันสมัยมาที่ช่วยงานมาดี
แม่นบ่
อ้าวเมื่อกี้สุพรรษาร้องทำไม
อ๋อใส่เจ้าของเข้ามานะครับ
เรารอดูนะคะว่าสุพรรษาร้องว่า
เส้นเส้น มีเส้น
อ่าจะมีใครมาพี่ฟิล์มจะมาหรือเปล่า หรือรถใครมา
เสียงใครเนาะ
ตามเสียงรถบึงกันเราเดือดเจียงมึงไป
อืมเพราะว่าช้างนี่จะมีเซนส์นะคะ
ใครก็สินสินมาก็ล้มเหมือนกัน
บอก
บ่
มันสินมาก็ล้มเหมือนกันสินโอ้
ใช่ไหม เราดูว่ารถ
สิน
สิน
ใครมาโอ้
อะสินอะสิน
รถควานแม่กำไร
สินมาก็รอครับเพราะว่าเขาเคยเก็บมือเก็บอะไรเขา
โอ้
โอ้เพราะว่าจำเสียงรถ
ครับ
อ่าของควานได้นะคะ
วันสิน
คนที่เคยเก็บมือเก็บอะไรเขานี่จะจำดีมาก
ควานศิลป์ คนที่ทำความสะอาดโยนหญ้าให้
เอาไป
พรรษาก็ร้องรอรับเลย
ไงเต็มเน่ากระสุบกระเสือนได้
มันจะรู้ทันทีเลยช่องพลายเสกจันทร์แค่แนว
ไหน
วันนี้มาไกล
สวัสดีครับมาใกล้ครับวันนี้
โอ้ มาถึงซุ้มใหญ่
มาอาศัยซุ้มใหญ่เข้าครับนี่
โอ
อืม้ เผื่อเขาจะอะไรเผื่อเขาจะ
เพื่อ เพื่อเขาจะแจกหน่อย
<laughs>
ตาตา
โอ้สาทำไมรู้จังเลย
ใครมาเมื่อกี้น่ะ
อืม
รอนะเขาน้องอ่อนเขาพันโบ
สินมาครับร้องหาทาเลยไหม
อืม
สินคอหามากเขาว่า
ได้ยิน ได้ยิน <laughs> ได้ยินแต่เสียงรถไกลๆนู้นนะคะ
โอ้
สาร้องรอเลย
ดูครับ
นึกว่าพี่ฟิล์มจะออกมา
เดี๋ยวเราจับทีละตัวครับจับได้ครับหนึ่งตัว
ฮะ จับสางซุ้มใหญ่ใช่ไหมสั่งก่อนหันหน้ามาสิ
มานี่มานี่มา มานี่
สามานี่
มาตามคำสั่งหมดเลยนะครับ
จับดีๆก่อน
มานี่
เอาสามานี่สามานี่
จับแล้วนะครับ เฮ้ยไม่ให้จับเลยครับโอ้สาวใส่จะหวง
มาทางนี้มาทางนี้
จับฝั่งนี้บ่
อืมสามานี่เร็วๆ
นี่ครับจับแล้วนะครับหนึ่งตัวหนึ่งเชือก
จับหู จับหูจับหู
ไม่มีอะไรมากมายครับมาอยากจะจับ
อ่ะสวัสดีจ้าสวยๆหน่อยเร็ว สั่งได้ไหม
โอ้ สุดท้ายจะไม่ได้แล้วครับดูหันตูดให้อย่างนี้นะครับ
เดี๋ยวก็ดูหนังมัน
สวัสดีจ้าสวย
อืม สาเสียงก่อนเสียงก่อน
โอ
รู้อ่ะ
้
เร็ว
เสียงหน่อยเสียงหน่อย
ไอ้เหี้ยตอนรู้ตัวเนี่ย
เสียงก่อนเร็วๆ
ตอนยุบกันเลย
ดูครับไม่ให้จับเลยครับนี่ ไม่ดังก็เพราะที่ไปจับไม่ได้นี่นะครับ
ว่าจะ ว่าจะเอาพี่เอาน้องสาไปซ่อนพี่ฟิล์มไว้อยู่นี่ เอาหนีหนีหนี
จ้า
หนี จ้าสวยก่อนจ้าสวยก่อน
สวัสดีค่ะเร็ว ค่ะ เออ
เออ ขาดังๆอ๋อพี่ฟิล์มมาแล้ว
ค่ะลูกค่ะลูกค่ะค่ะก่อนค่ะ
เอาเจ้าพี่ฟิล์มมาแล้วพอดีเลยนั่น
โอ้เจ้าของก็มาแล้วครับนู่น ไม่น่า ไม่น่าละถึงเสียงร้องดัง
<laughs> เออ ไม่น่าส่งเสียงได้พี่ฟิล์มมานี่เอง
นี่ครับเชือกที่สองนะครับ
อืม
นี่ แม่วันจันทร์นะครับ
จับเชือกที่สอง ในวันจันทร์เอาสั่งได้ไหมทีนี้
นี่แค่ที่สามประเด็น
อ่าจับมือหน่อยเห็นไหมครับเอ
อืม
อ
เอาขอเสียงสิ
นี่จับมือแล้ว อ่าจับมือหน่อย
เออ
นาน
เอาแบนมันไม่ได้มา
นะครับนี่แม่วันจันทร์ให้จับมือด้วยนะครับวันนี้เราจับมือหน่อย จับมือหน่อยจับมือหน่อย
จับมาหน่อยเอา shake hand shake hand
จับมือหน่อย จับมือ หน่อยเร็ว
shake hand
มาซื้อมาจับมือหน่อย จับมือหน่อย
<laughs> ไม่จับแล้วไม่จับแล้ว
จับมือหน่อย เอ
ใช้มาแล้วเอามือจับอะไรมา
อ
เฮ้ยสวัสดีได้ไหมอันนี้เอา
มือไปล่วงตูดมาบอก
สวัสดีครับ
ขอเสียงด้วยมีเสียงไหม
เสียงหน่อยเสียงหน่อย อ่า
วันจันทร์นี่มีเสียงไหม
ฮะ มีเสียงวะล่ะ
วันจันทร์มีเสียงไหมฟิล์ม
นี่ โอ้ยกัน
ไม่มีเนาะโอ้ถึงว่า
มีไหน
เนาะ
อีกลองซิงจ่อยไหน
ไหนไหนไหน
ขอเสียงก่อน
เสียงหน่อย
เอาวันจันทร์ไม่ออกนี่วันอะไร
อันนี้วันพฤหัสครับ
วันพฤหัสขอเสียงหน่อย
วัน โอ้ย
อ่ะเอาไปดู เชือกที่สาม
อ่า
วันนี้เราจะมาโรงใหญ่นี่ก่อนทดสอบควานเล็กจับทุกเชือก
เกือบ อ่าจับมือหน่อย
โอ้
อ่าจับมือหน่อย
ไม่กำไรนะไม่กำไร
เออนี่ครับจับมือนะครับไหม
อืม
จับมือหน่อยเออ
เอาเสียงหน่อยครับ
เสียงหน่อย เสียงหน่อย
อ้าว
นั่นเห็นไหมครับเสียงจะยังเสียงจะอย่างนี้นะ
เอิญ
ฮะ
เสียงดังเสียงดังสุด
อะไร
ผ่านไปแล้วนะครับตอนนี้
เนี่ยนี่เสียงเตลมนี่ นี่เสียงยักษ์นี่
อะไรเสียงแต่ลม อายักษ์นะ
จามลมว่าจามลมเป่า
ฮะ
จามลมหน่อยจามลมหน่อยยักษ์
โบ ไหนไหนไปดูไปดูไปดูยักษ์ดีกว่า
เอาไปดูอายักษ์เสียงเออ
จามลมจามลม ไม่ใช่โอ้ไม่ใช่นะคือนะ
เสียงไหนครับเสียงแบบไหน
จามลมจามลม
ยักษ์ใหญ่
จามลมจามลมโอ้ไม่ใช่
เออ
ไม่ใช่เออ
ไม่ใช่แบบนี้เสียงแบบไหนเออ
มันต้องทุกวันมันเบา เหมือนจามลมเลยนะผม
มันบอก
จามลมจามลมเลย
ไหน
โอ้ยนี่ขายหน้าจะของเลยวะ
เออลุงอุตส่าห์มาทดสอบ้อ่ะต้องลุงสั่งคนเดียวอ่ะ
โอ อันนี้ลองลงลูกสั่งคนเดียวสิ
ไม่ใช่ทุกวันผมสั่งเขาจะออกเหมือนจามลมรถเลย
อืม อืม
นี่เลยนะ
โอ้
เอาไหมเอาเสียงที่
เอา
เอาจามลมจามลมเลยจามลม
สองอ่ะ จำลมยังไงยักษ์
จามลมไงจามลมครับจามลม
ยักษ์ใหญ่
จามลมเนี่ย จามลม โอ้ขายหน้ามาเลยนี่ขายหน้ามาเลย โอ้สนับจริงจริงสนับซ้อมตัวนี้ไหม
โอ้เอาอะไรลองอีกครั้งลองอีกครั้ง
เอาจามลมจามลมหน่อยงัดจามลมหน่อยจามลมจามลมเลย จามลม
ไหน
โอ้ยลองเนี่ยซื้อเป็นไหนเนาะ
โอ
โอ้
ขายหน้ามาเลยครับ
้
ย
ขายหน้าหมดเลยอุตส่าห์คุยว่าเจ้ายักษ์ออกเสียงแบบ
สวัสดีครับเอฟซีครับผม
<laughs>
โอ้ยอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเรามาดู
ขายหนาวเลยเหรอ
ที่ที่ต้นอ้อนะครับ
อะไรนะ ตุยต้นอ้อ
อ่าต้น
อาปา
อ๋อ
อ้อ
อาปาคุยของอาจารย์
อันนี้มีเสียงไหมต้นอ้อนี่
จ้าสวยจ้าสวย
นี่
สีมีเมื่อกี้ได้ยิน
อ่ะเสียงหน่อย
เสียง
เสียงยัง
จ้าเสียงหน่อย
วาลมีเนี่ยเสียงวาลมีเลย
เสียงหน่อยลูกต้นอ้อเสียงหน่อยเร็ว
เสียง
เออ
เออ โอ้เสียงดังดี
ขนมลองไปแล้ว
ตัวไหนก็ช่างครับตัวไหนก็ช่างแต่ให้ได้ยินเสียงนะครับเชือกไหนจะร้องก็ช่างนะครับแต่
อืม
จานลมนะครับจานลม
เราก็ ถือว่าได้ยินเสียงนะครับ
อืม
อืมไหนจามลมก็อยากฟังแต่จามลมนี่แหละ
เอออยากฟังอยากฟังแต่เสียงบารมีนะครับ
ออกตัวนั้น
ไหนจามลมเป็นยังไง
จามลม
อยู่บ้านทุกวันบัวมันออก
นี่ครับ
โอ้โห
เนี่ยจับมาแล้วนะครับนี่ซุ้มใหญ่เราจับได้หมดทุกเชือกแล้วนะครับตอนนี้จับได้หนึ่งสองสาม
ดู ดูทักทายทักทายควาน
สี่
อืม
ห้าจับได้ห้าเชือกแล้วนะครับ
ห้า ห้าเชือกแล้วโอ
คือเราจับ้มาหมดแล้วนะครับนี่เห็นไหมนี่ก็จับแล้วนะครับ จับแล้วจับแล้วจับได้แล้วนี่ก็จับได้แล้วนะครับ
เออมันบายบอกว่าสินว่ามันบายบอมันจับ
อ่ะอันนี้จับครับนี่จับ จับเอาเลยครับเด้อแต่จับสุโตแล้วครับสมมติหาโตครับตรงนี้
อืม
ทีนี้พอจับสร้างเรียบร้อยแล้วทีนี้เขาจะจับปลาครับ
จับปลาดิ
อ่าจับปลาจากที่เราจับสร้างแล้วเขาสิจับปลา จับหอย
จับปลามองไหน
จับปูครับ
โอ้จับหัวจับปู
อ่าเดี๋ยวไปครับเราไปจับหอยจับปูจับปลาต่อครับไป
อืม
เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าหอยปูปลาอยู่ที่ไหนนะฮะ เราไปจับปูก่อนเราจะไปจับหอยก่อน หอยนะครับจับหอย เดี๋ยวเราไปดูครับว่าเราจะจับไปจับหอย
ไปดูว่าหอยเขา ตัวใหญ่
เพราะว่าเมื่อกี้เราก็ไป จับช้างมาแล้วนะครับทั้งหมดห้าเชือกนะครับทีนี้เราก็จะมาจับ
อืมอืม
หอยจับปูจับปลานะครับ
รอบก่อนเรามาดูนะว่ายังตัวเล็กๆอยู่
อ่าผมจะให้ดูครับไหน นี่ จับหอยนะครับ นี่ นี่จับหอยครับนี่จับหอย นะครับ จับหอยได้แล้วนะครับจับหอย นี่ จับหอย ปูอยู่ไหนปู
มีปูอยู่บ่
อ๋อ
เขายังไม่ได้เลี้ยงปู
โอ้
เลี้ยงแต่หอยเลี้ยงแต่หอย
โอ้ สรุปแล้วได้จับแค่ปูได้จับแค่หอยนะครับเนาะมากขนาดได้จับหอย
อืม อ่ะเพราะว่านี่
หอยหน่อยหอยใหญ่ครับมากขนาดครับ
ควานศิลป์มาถึงก็ต้องโยนหญ้านะคะดู
อืม
อ่าสุพรรษาเราถึงได้รู้ว่า
อ่ะ
เป็นรถควานมา
อ่าทีนี้เราก็พอจับปูจับจะได้จับหอยเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราจะมา สูบสระกัน สูบสระจะสูบสระนะครับเพราะว่าจับ
อ๋อไอ้ยักษ์ไอ้ยักษ์เจ้ายักษ์
จับ จับหอยแล้วเหลือเหลือสูบสระครับยังไม่ได้สูบสระ ถ้าสูบสระแล้วถึงจะได้ปลานะครับ นะเดี๋ยวเราไปสูบสระกันก่อนนะครับ เราต้องมีครุไปด้วยนะครับไปสูบสระนะครับเพราะว่าสระเรามันมีโบเล็กโบใหญ่โบน้อยนะครับเราจะพาไปสูบสระก่อน
กล้าสูบไหมสระนั่นน่ะกล้าสูบไหม
ไปสูบสระก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปสูบสระก่อนจะไปจะไปดูน้ำก่อนนะครับไปวิทน้ำก่อน ครับ ตอนนี้เราจะวิทน้ำออกก่อนนะครับ อ่าก่อนที่เราจับปลานะครับเราต้องวิทน้ำออกก่อน
ให้กำไรงงครับหนูพลายโสนมาทำอะไร
นี่ครับ อ่า แต่ตอนนี้ปลายังไม่มานะครับปลายังไม่มาคือเราสูบสระก่อนนะฮะ อ่ะ ก็ถือว่าวันนี้สูบแค่นี้ก่อนนะครับหมดแรงแล้วนะครับหมดแรงแล้ว
จบแค่นี้หมดเลย
รอรอสูบวันหลังนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าได้มาจับทั้งหมดห้าเชือกแล้วนะครับ
อืม
เดี๋ยวเราไปจับเชือกที่หกนะครับมาครับมาทางนี้
เชือกที่หกที่ไหนอีก
เราจะไปซุ้มของพ่อใหญ่เลนนะฮะ
โอ้
ไปจับเชือกที่หกนะฮะ
อ่าถ้าแน่จริงต้องจับให้ถึงนู่นครับ เชือกสุดท้ายด้วยครับนู่นที่เห็นงายาวๆครับ
เดี๋ยวไม่ยากครับไม่ยากเดี๋ยวมันไม่มีอะไรที่ยากนะครับ
อืม
เดี๋ยวเราจะไปดู
วันนี้มาโชว์ควานใหญ่เรามาโชว์จับช้างนะคะ
จับช้างจับจับให้เห็นนะครับจับให้เห็น
อ๋อ จับให้เห็น
เออ
สั่งด้วยด้วยสั่งได้ไหมเอา
อ้าว
ระวัง
ก่อนก่อนที่เราจะสั่งช้างนะครับเราต้องมีรางวัลให้เขานะครับ
โอ้ คนที่จะสั่งช้างต้องมีรางวัล
โอ้ แต่แต่ทีนี้เราจะไม่จับ จะไม่จับที่อื่นนะครับเราจะจับตรงที่ อ่าเป็นเมตตามหานิยมนะครับนะ
อืมตรงไหนไม่ตามหานิยม
เพราะว่าถ้าได้ไปนี่ สวัสดีครับผมน้องเอิญ ครับ ครับผม
อ่าโอ้
เออ
เสียงหวานเสียงหวาน
จับตรงที่คนเขานิยมกันนะครับ จับปลายงาครั้บ
โอ จะไปอ่ะ
อันนี้จับปลาย้งานะครับ
โอ อันนี้กี่เชือกตรงนั้นห้าเชือก
อ่านี่เชือกที่หกนะครับ
หกเชือกครับแต่ถ้าคุณแน่จริงนะครับคุณแน่จริงต้องไปเชือกนั้นครับ
ส่วนเชือกที่เจ็ดนี่ เป็นอย่างนี้นะครับที่เราไม่อยากไปจับนะครับเพราะว่า บางทีนะครับเจ้าของเขาไม่อยู่นะครับ
โอ้อ้าว
อ่าแต่นี้เจ้าของเขาอยู่
เหรอ
ได้รับอนุญาตอันนี้คือเจ้าของก็ไม่อยู่เราเลยไม่ไม่ไม่ไปจับนะครับ
โอ
ต้องขออนุญาตก่อน
้ เกรงใจเจ้าของเขา
เกรงใจเดี๋ยวว่าเอ๊ะ ใครมาไอ้จับอะไรจับตรงนั้นตรงนี้นะครับเนาะเราก็เลย
อืม
อ่ะไม่ต้องไปถึงเชือกที่เจ็ดนะครับ ที่หกก็พอ
<laughs>
เดี๋ยวเชือกที่เจ็ดนะครับถ้ามีเวลาหรือว่าถึงเวลาแห่งานเราค่อยมาจับไปแห่เลย
อืม โอ้ค่อยมาจับเป็นไงเลย
ใช่ครับเพราะว่า
รอเจ้าภาพติดต่องานก่อนใช่ไหม
ใช่เพราะว่าถ้าเราไปจับแล้วไม่รู้จับไปทำไมครับเนาะจับแล้วก็ไม่ได้ขี่ออกไปแห่งานแห่อะไรนะ
อืม
อันนี้คือจับแบบเสริมบารมีนะครับเนาะจับปลายงานะครับ
อืม โอ้
อ่าเห็นไหม พอจับปั๊บขาที่เจ็ดออกเลยนะครับโอ้ขาที่ห้าออกเลยนะครับ
โอ้ขาที่เจ็ด
อ่า ส่วนฝั่งนู้นนะครับอ่าเราก็ไม่ธรรมดาเราก็จะเก็บงาของเราไว้เพราะว่าลางายาวๆแล้วเวลาสมมติว่าเราต้องการงายาวเราก็จะมีตรงนู้นนะครับนู้นครับ จะถอดไว้เก็บไว้ครับถอดเก็บไว้เพราะว่าเดี๋ยวจะขึ้นสนิมนะครับ
เออ
<laughs> อ้าวยังไงแล้วก็มาจบที่เชือกที่หกเลยนะครับยังไงก็
อืม
ฝากถึงพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับอย่าลืมเข้ามาติดตามในช่องพลายแซมสันขวัญเมืองเนาะอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับ ยังไงก็ขอให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน สุขภาพแข็งแรงนะครับมีความสุขกันเยอะนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ